พี่ฮอคิดว่ายังมี All Season อยู่ไหมครับปีนี้โอเค ผมคิดว่ายังมี All Season อยู่นะ แต่อาจจะเป็น All Season ที่ จะเทียบกับบรรยากาศรอบที่แล้วเนี่ย อาจจะไม่ถึงรอบที่แล้ว อาจจะนะ ด้วยเหตุผลอะไรรู้ป่ะ พอ Ethereum เนี่ย พอเราวิเคราะห์แล้วว่ามันไม่เลยจุด peak all time high เนี่ย แล้วมันเกิดขึ้นจริงนะ แล้วเราก็รู้กันอยู่ใช่ไหม เราคุยกันแล้วว่า Ethereum เนี่ย มีผลต่อ All Season เหมือนกัน ถ้า Ethereum ราคาขึ้นเนี่ย มันก็จะผลักให้เหรียญที่อยู่บน Ethereum ขึ้นด้วยถูกไหม เพราะมัน pair กันนี่ เวลามัน Ethereum ขึ้นก็จะขึ้นตามกัน น้ำเวลามันขึ้นมันขึ้นพร้อมกันหมด เวลามันยก เวลาน้ำมันเข้ามาเนี่ยมันยกเรือทุกลำลอยหมดเนาะ เช่นกัน All Season ก็จะมา แต่ทีนี้ตัวแม่เองที่เป็น ETH เนี่ยมันขึ้นก็จริง แต่มันไม่ขึ้น All Time High สมมุติเลยนะ มันขึ้นไปแบบ high เลยขึ้นไปที่ 4,000 แต่ไม่ถึง 4,800 High เดิมเนี่ย นั่นแปลว่า All Season ก็ขึ้นเหมือนกัน ถ้า ETH ขึ้นไป 4,000 นะพี่ว่า All Season Alternate Coin ขึ้นป่ะ พอก็ขึ้นนะ แต่มันจะไม่ได้ high เหมือนรอบที่แล้วไง ที่แบบโห DeFi แบบบูมมาก GameFi อะไรเต็มไปหมดเลย DeFi บูมไปหมด แต่อันนี้มันอาจจะขึ้นในแบบที่ตัวที่เป็นตัวที่แข็งแกร่งแล้วกัน ถึงขึ้น ตัวที่แข็งแกร่ง leader ต่างๆ ขึ้นตามที่ Ethereum ขึ้นเนาะ ไม่อาจจะเป็นตัวแข็งแกร่งอะไรอะ DeFi อย่างเช่น Aave เอย Uniswap เอยอะไรพวกเนี้ย ก็คือขึ้นตัวที่เป็น leader MakerDAO เอยอะไรพวกเนี้ย ก็ขึ้นแบบนั้น โดยส่วนตัวยังคิดว่า All Season มา แต่ถ้าเกิด Ethereum ไม่ All Time High All Season เองก็มาในแบบที่ควรจะเป็นในระดับหนึ่งแล้วกัน ซึ่งจริงๆมันอาจจะถูกต้องแล้วก็ได้นะ ไอ้รอบที่แล้วที่ผ่านมามันอาจจะเขาเรียกว่าโลภมากเกินไปหรือเปล่า เกิดสภาวะที่แบบ greedy มากเกินไปหรือเปล่า ซึ่งมันไม่ควรจะโลภมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะโลภอยู่ในระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ถึงขนาดนั้น ก็ก่อนที่จะเกิด all season อ่ะ ผมจะรอตัว Ethereum ก่อน ดูว่ามันไปถึงไหน เอาจริงนะพี่ถ้าถึงสัก 4,000 เนี่ย ก็ โอ้โห ก็ถือว่าบุญโขแล้วนะ <laughs> ถ้าถามผม ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันครับ